สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะครับ เป็นกรณีเรื่องของการที่ประชาชนเนี่ยมีการไปสร้างบ้านสร้างอาคารเอาไว้ ก่อนที่กฎหมายควบคุมอาคารจะมีผลใช้บังคับ แต่ปรากฏว่า เจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยสั่งให้รื้อถอน สามารถจะทำได้หรือไม่ เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจสั่งให้รื้อถอนอาคารดังกล่าวหรือไม่นะครับ ในประเด็นนี้นะครับเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ 288/2567 เราลองมา ดูแนวคำพิพากษาของศาลมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชม กรณีเป็นอาคารบ้านเรือนที่ปลูกสร้างอยู่บนที่ดิน อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ก่อนวันที่พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พุทธศักราช 2522 มีผลใช้บังคับ เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจสั่งให้รื้อถอนอาคารดังกล่าวเนี่ยได้หรือไม่ คำตอบนะครับ เมื่อผู้ครอบครองที่ดินไม่ได้มีหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน และก็ไม่ได้แจ้งการครอบครองที่ดินต่อนายอำเภอท้องที่ภายใน 180 วัน นับแต่วันที่พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 ใช้บังคับ เพราะฉะนั้นจึงไม่อาจจะอ้างสิทธิ์ครอบครองที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันได้ และแม้อาคารพิพาทเนี่ย จะได้ปลูกสร้างมาก่อนวันที่พระราชบัญญัติควบคุมอาคารมีผลใช้บังคับก็ตาม แต่เมื่อมีการปลูกสร้างอาคารขึ้นในบริเวณดังกล่าวจำนวนมาก โดยบางส่วนเนี่ยปลูกสร้างลุกล้ำเข้าไปในทะเล และอาคารก็มีสภาพไม่เหมาะสมในการอยู่อาศัย การป้องกันอัคคีภัย การสาธารณสุข การรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม การผังเมือง และการอำนวยความสะดวกแก่การจราจร จึงได้มีการตราพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปรับปรุงอาคารบริเวณที่พิพาทขึ้นใช้บังคับ ตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคม 2522 ทีนี้นะครับ เมื่อที่ดินบริเวณที่ตั้งอาคารเนี่ยเป็นเขตปรับปรุงอาคาร กรณีจึงต้องด้วยบทเฉพาะกาลมาตรา 77 วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นย่อมมีอำนาจออกคำสั่งให้ผู้ครอบครองเนี่ยรื้อถอนอาคารพิพาทได้นั่นเองนะครับ